ถองหนึ่งบีหุจักได้ใช่ไอ้ค่ะตื่นเมื่นเช้ามานะมันป็นเอาปุ้งเรียบร้อยละเจอกระดูกมูพี่น้องซงซื้อว่าสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องมันนี้กะเลี้ยงควายคือเก่าพี่น้องนี่ก็ไปเอามาเอา่มนะตอนนี้มันเทงละยังโง่พี่น้องเลยคอโง่ก็ยังอยู่แต่พูดละเอามาเฮานี้เอามาเฮาคมแถวเข็มเพินนี่พี่น้อง ก็เอาไฟห้าวแล้วเดี๋ยวไปเอางูห้าก่อนชุกชื้นละงูกะเลี้ยงอยู่บ้านก็ดีอยู่พี่น้องเอ๋ยแบบมียากินระยามนี่นะมีตอเพาะตอเพิ่มอยู่ล้พี่น้องเอ๋ยให้มันกินกันเอามาเห้อมอยู่แค้มเพิร์นนี่ดีสบายพี่น้องเอ๋ยอันเมื่อวานนี่เป็นไข้เพราะว่าอากาศมันเป็นดุตอนตอนเว้นทัดมันแดดแห้งมาตอนกลางคืนทัดหนาวไปนี่นะพี่น้องเอ๋ย ส่วนตูวเฮาปั๊บอากาศมีทันละเป็นไข้ร้ายเดี๋ยวนี้นะมีแต่คน,เป,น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 เป็นไข้วัดเป็นอะไรนะเป็นไอเป็นวัดเป็นอัที่พี่ได้ลงคลิปกรับเพราะว่านะพี่น้องมื่อนะวานนี้ว่างๆแน่พี่ได้ไปะเขาเห็นเพราะวันมืน่อวันเป็นวันหยุดพี่น,ออน,น,น้องหาเพ่อนะโน้ตไม้บอ ได้บ่นะเออลิกเทเบ่เฮ้ยเอออะเงียเออพี่น้องเมื่อวานนี้ที่ค่อยลงคลิปตรวนไปเกี่ยเข้าซอยอาจารย์ไปหลายๆคนกระว้าหลายๆคนกระดามากพี่น้องว่าอันเด้ยูไทยนะบิ๊มี่แบบนี้ขันเป็นยูไทยนะอาจารย์ไรเอ้อแล้วเดอแบบนี้นะพี่น้องก็คืออันที่เขาไปซอยนะพี่น้องบีแมสเพราะแบบจะได้คะแนนย่างเดียว ย่างนึงก็เฮากระติใจไปซอยแั้เห่าบีไปซอยอาจารย์กับอาจารย์ครับพี่น้องแต่ว่าแต่ละปีแล้วสุเห่าก็ไปซอยเพื่อนคู่ปีแบบนี้นะแล้วก็เฮาก็เป็นปีสุดท้ายแล้วก็พาเดียวไปซอยอีอย่างนึงก็แบบขันอายุแบบบีเกินสิบห้าเอ้ยบีหัดสิบห้าหรือว่าอันนั้นนะอาจารย์เพื่อนบีเฮอไปพี่น้องเพราะว่ามันยังน้อยอยู่แบบนี้หลายคนก็เอาตุนนักเทนเด้หวะตั้งแดดทั้งไปเลย อาจารย์ก็ยังเพื่อไปเพื่อไปอันเอาเพราะว่าเยอะแหละเพื่อคะแนนแบบนี้นะพี่น้องที่จริงนะตามตามแต่เหาสะดวกหรือว่าเหาว่างแล้วก็เฮาจยะไปซอยเพื่อน,นแท้เพื่อนจังเพื่อไปได้พี่น้งอ,นองเห่ากบเพื่อไปแน่แล้วก็ไปคู่ปีพร้อมแบบนี้นะไปแล้วก็เพื่อนก็นเพื่อคะแนนแต่ว่าอันเพื่อนกับพดีเบาด้วยมีแฟนบิดีบดเยยาบาเพื่อนกันบเบาะแต่ว่า เพื่อนพี่ได้บังคับนะนะว่าเ้อผู้นั้นผู้นี้ไปพี่น้องเอ้ยเพื่อนพีบ่บังคับอีแต่เฮาสะดกหรือว่าเฮาว่างแบบนี้นะเฮาบีนะเฮาบีได้ขาพี่เลยแล้วเพื่อนเธอไปพี่นอออ้องอีกนละไปเฮาโฮมตัวนี้นะส้นเก่งใช่ไหมพี่นอ้องมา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 ,มา โง่กับสองตัวนี่แหละพี่น้องอยู่ผมที่จริงนะสามตัวแต่ว่าตัวหนึ่งเอาเห้าแล้วล่วะลูกมันบีไปพี่น้องเอ้ยเป็นเนวนี้มันนอนเนีวนี้แล้วลูกมันบีไปแล้วก็โงลูกส้นฮ่าฮ่าส้นได้พี่น้องยานเ่าเคแบบยานเฮาเฮาเคอลุกมันแบบนี้นะมาๆพี่น้องากับห่าแล้วเรียบร้อยละโง่โง่ตัวหนึ่งนะยุคพี่น้อง เราได้เรียบร้อยมยละค่ะเดี๋ยวขึ้นเพินอันนั้นที่เราพี่น้องเอ่ยจังมาเนี่ยจังมาเอาออกละแดดมันบดแดดมันอ่อนประมาณหนึ่งโมงสองโมงเขาก็ได้มางายงอกบฝ่ายออกไปกินหญ้าคือเก่านี่ควายเราได้พี่น้องจ้อยจ่อยควายตัวนี้นะ ก็ทีได้ขึ้นไปหาเบิ่งอันอยู่อันกินแล้วพี่น้องเอ้ยก็แล้วมีพี่เลยแน่เขากินไหมนี่อยากเงี้ยพี่น้องโซนตัวนี้กะเอาพาดูเสษแล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ยเบะเศเพราะว่ษผ้าเยอะมันมีพื้นที่หลายๆเหาอย่างระปลูกพักสนีเด้อ โซนหน้าบ้านก็มีได้พี่น้องแบบน,นี้เขาสวสาปพันือผักปลูกหันปุน,นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปหาอันอยู่อันกิ่นก่อนพี่น้องไปเบิ่งของอยู่ของกิน่นมาเฮ็ดก่อนอาะมมะลิพี่เลอเฮาเฮ็ดแน่นะพี่น้องเมาแบบเป็นวัดนะแบบนี้พี่น้องเวลาเฮายางไปหันไปนี่กะมัน,ห,นหายใจพืชแล้วก็มันเมยนะพี่น้องหายหายใจวิสะดกหายใจวิเทอทองนี่มาพี่น้อง อ้ฮวนขนาดเท่าได้อันแกงเสื้อได้พี่น้องอันแกงมูงแล้วก็เสื้อนะแกงมูงเสื้อมาพักมาพักก็ซื้อเอาอยู่หันประดาพูดแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีโดตอนเทงเทงนี่มาแกงกินเดี๋ยวสักคันเพื่อก็ย่างละมาได้พี่น้องพูดแล้วอันท้อเห็ดกินทาเห็ดจิงไงเราจึงไปอยู่เฮอนกับโบผิวสองคนพี่น้องเอ้ยอีเบกะ พ้นไปไปเมืองมื่รุอไปพี่ได้ละกับซาสาซาสา,สา,สากับไปเป็นวัดพี่น้องเอ,อ้ยยูเนี่ยเป็นวัดนะขนาดแบบฮ้อนๆแบบนี้นะพี่น้องยังมีเหยํำลังแบบกลังเย่าเริ่มกินแต่ว่าเฮาซื้โตัาทนแล้วก็กินยาก,กัดกไว้ แกงิดหรือบดอันนั้นกะบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวแกงไว้เธอเขาอีเบกับเขาจะสามาจะเมืองบางทีก็เจ้าเยอะเด็กเขาแต่กระส่วนน้อยดอกเพราะว่ากระเจ้าไปเมืองแล้วกับกเจ้าซื้อของกินมันจะพูนพร้อมแบบนี้นะไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยบี่มบน้ำกินละน้ำสร้างกะมันมันบิมบบอลตักมันแห้งเมื่อไรพี่น้องตกแรลงละ กลางเวรนกับฮ้อนนนี่แหละพี่น้องมันกลางคืนนะหนาว้าสองซันก็นยังหนาวอยู่ช่วงนี้กับบิดไดค่อยอ่ออ่อไปเนาะน้าหมูด้วยพี่น้องเอ้ยก็อยู่เท่าเฮือนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮาเห็นพี่น้องหลายหลาคนคอมเมนต์มากอะอันคอมเมนต์อยู่ช่องน้านี่ยนะพี่น้องพี่เลยเมทความว่าสอนเว้านุ่มรี่ขี้คานที่เลยอ,อัน ที่ขานแบบเฮ็ดคลิปพีหรือแบบนี้นะพี่น้องอันนี้ก็เยอะเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าอันมันบิมีแบบบีมีเวลาว่างแบบนี้นะเข้าไปเราเห็นตอนเช้าตอนแรงเด้สักบันมาอ่ะสามโมงแล้วก็พอดีเฮ็ดเว่เฮือนเฮ็ดกินแล้วก็ค้ำพร้อมลุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอันนั้นเขาก่อนมาพักข้าวพี่น้องว่ามาละหนุ่ยใหญ่ซื่นเลยนะนี่พี่น้องมาอันนั้นแล้วเมื่อกี้หน่หนึ่งถูก ผันบีแกงมืดค่ะพี่น้องแยมันเสียนะแบบอันบีแกงมืดนะค่อยๆอันแกงตอนนั้นนั้นพี่น้องแกงทีมืดป้าไว้ครึ่งนึงมีผู้จักดิฉันไอ้ผัตื่นมื่อเช้ามานะมันเป็นแบบมีเป็นตะกินเลยนะเป็นแบบอันแดงเป็นอ้อนนั่นนะพี่น้องแต่กระแกงมีหลายดอกแกงประมาณครึ่งนึงอีกครึ่งนึงงกะเอาไปเพิ่มประดาแกงคือเก่าอันนี้นะค่อยซื้อหน่อยหน่อยให่าน้วะ ประมาณสิบห้าพันพี่น้องนอนใหญ่ๆหนึ่งโดยสิบห้าพันนะวันนี้ดูเฮิรเล้่งไฟกับบพี่ทุกคนยามนี่นะคันเฮิรแล้วห้แล้วหนาแล้วก็มีแต่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเม่นต้นกะบะงรนวกับคูดมันแล้วพี่น้อง จักหน่อยงามจักหน่อยเดินหน้าเดินหือนี่เห็นกระติกแล้วมันต้นนะเ<ๆ>ยวขุดมันต้นหน่<ๆ>วยสิบห้าพันเป็นเงินไทยจกเท่าเลยวะยี่สิบห้าบาทบ้างประมาณนั่นละพี่น้องเอ้ย มาสามซิบสามซิบนทีกันอันนั้นนี่แหละนั่นแหละสามสิบบาทมันลอยใหญ่โคดรพี่น้อง ห่าก็เย้ยย่าเนี่ยอุ้ยหอมเด้อหอมอะไรอันนี้นเฮ็ดลงวัดเมดมากนี่นะพอดีเลยพี่น้องพอเพอพี่พอ่อซ้ำเดี๋ยวมื้อนาก่อนพี่น้องคันวัดฮอดก่อนจังอันเฮ็ดคลิปลงวัดเธอพี่นอ้องเบิ่งไปเซ่อ เอ้ยอีแมนไปเชื่ไปเพนไปเพนแล้วก็ไปจังหันมันเป็นหอบเป็นหอบอยู่แล้วพี่น้องแบบคนในหมู่บ้านแบบนี้นะมันเป็นเป็ี่ยนเดี๋ยวลงเพิ่นเนื้อตองมือนึงพี่น้องเอ้ยแต่ยนเดี๋ยวไปเปิดบ้านน้อยบ้านใหญ่เนี่ยละเป็นเดียวกันเ,เดินนึงหอนเธอนึงแบบนี้ เธอหนาก่อนอีเดะลงวัดเห็ดของอยู่ของกินลงตอนเช้าตอนเพลจังลงเงอจังไทยคลิปพี่น้องเบิง่งลงน้องอีเะอบะป่านนี้เขา,าสงสาน่าจะกำลังมากพี่น้องเองิยเพราะเพื่อนไปจะเซาพอนนี้ละไปบางที่ค่อยอดีค่อเห็ดกินแล้ว ทุกคนก็นมาจ้างระปาดอันนี้ได้หอมอยู่พี่น้องแต่ว่ามีหอมก็เลยหน่อยอันหน่อยตัวอีเบซื้อมาตอนนั้นเ้องหอมหนึกหอมก็นีอีก ก็าสามารถได้พี่น้องค่อยาวันเท็ดกินแล้วทุกคนจังมากไปมาก,ก่อน เราเลยช่วยพอดีอเฮ็ดกินตอนเที่ยงเลยพี่น้องเอ,อ้ย น้ำเลือเก่งเลยเมื Sadly, ่อคืนนี่นี่กินกินหมูป่าเด้อพี่น้องอุ้ยนี่นี่พี่น้องกินหมูป่ากินซีมือกินซีมือน้าเมื่อคืนนี่แกงหมูป่าเสือผักอันนไปอีกหุมอุ้ย มีแซบไปเลยพี่น้องเพราะว่ามันมันบีสูดละ่ะแบบมันเป็นของตูล้ล้วแบบนี้มันก็เลยมีแซบไม่ดูลายมือละคันซีดสอชดไม่ใหม่นี่อเ้าะเลยว่ะชุดระซีดโมป้านี่เลยันแซบ เี้ยนงะน้ากินเลงนาะ <c oughs> ก่อนอน,นี่คนะ่ยอยเบ้านี่น่ะน้าเลงค่อยหลายมือละแซ่บจะดีวันนี้แกงคนนั้นนี่แกงมันแกงมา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 พักเสิร์ฟซีนหมูหวานแต่หมูเนาะกินหมูคู่มือหมูตู้เย็นหมนนูหมูป่าได้เลยน่าจะเมดแล้ววันนี้นะรอบสุดท้ายแล้วคุณแม่ <c oughs> แอมก็ขี้ให้เอาโท,ทรศัพท์อยู่งหลังทูดด <c oughs> ำเอาแบบเพชรน้อยนึงพี่น้องแต่ค่อยนะเพชรสำเร็จก,กับแบบมันม่นดีได้ดไดสรสชาติเลยดีค่อยนะธรรมดาขนาดกำลังเริ่มจะเป็นได้ได้คันเป็นสืู้ เดี๋ยวเขาลงไปเอาพักอันไปอีตูอยู่ตารางพี่น้องเอ้ยเอาอยู่โซนผู้ละผู้ละบีอันน้องก็เลยจ่คืนนี่น้อค่อยเซอร์อยเดียว์พร้อกับพี่เพื่อเพี่น้องเลย ลืมกดอันนั้นเราพันลืมกดพี่น้องเอาปุงแล้วเรียบร้อยละเซอกระดูกมูมพี่เลยก,ก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยน้ากะบีทงเลนะก็กขะบีจับลืมกดพี่นอ้องเี๋ยห้อยย่างแล้วลงไปเอาไปซอยเอาพักตัวที่อันนั้นอยู่หน้าเฮินนะพี่น้องมาซออื้อได้เบอร์พักเพได้เธอแบบมันแสบก็นี่สันี้กแสบละ น้ายองอยู่ข่อยจริงมั้ยนะกะใช่ใส่หนังลูกถึงนขึ้นยู่ใครนะดอกซุกไว่อยู่ดอกมื้อนี้นะเ <Hey. S 1> มื้อน,นี้เขาเอ,อาเยอะต่ำอันนี้ได้พี่น้องต่ำข้าวปุ้นภาษาบันซื้อข้าวปุ้นมาแต่เมืองทุก hey. มาเอามาหาเอาพักอันนี้พี่น้อง พักที่มีอยู่ในเฮิอนเท่านี้แล้วมีหลายพักอยู่พี่น้องมีหลายย่างอยู่พักโบพักโบก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวสิมารีวิวเ,เบิ่งใหม่ว่ามันมีพักตัวนี้มันมีหลายย่างแห้เห็นนะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เอามาเอาพักอันนี้ก่อนเพราะว่ายะไปเอาอพักอันอีตอู้พุดอีพักโบเฮา ซอยเอาใบอันนี้มันใบตัวมันเตยลงมาเอาไปเสื้อแกงนะพี่น้องเพราะด้เยเธอ,อ,อมันหอมขึ้นเอาหามาเบิ่งนะาบีเห็นเลยผักอันนั้นหาวน่ะปกกตเตียบักหลายๆนึงตายมาแล้วน,นี่ ตายมาแล้วนะคะยังเหลืออยู่แต่แถวนี้เอาพอจะได้เซอนะพี่น้องหลายให้ได้ตอนนั้นเซออันนี้เอานะนี่ไปเซอล่ะกินนี่เห็นอยู่นะคะแห้งมาละจะมีจืดละไปเอาสิ่นี้ละพี่น้องพอได้เคื่อมันหอมอู้วนี่คือเขาล้นมัน ็จะแซ่บแล้วทุกคนเอ้ยหายทานรูปลงละลกสเดี๋ยวจะน่อยพี่น้องเลยจะน่อยแต่เข้าปรุงละลองชิมมันก่นพี่น้อง Dante. ตันนี้แกงอันนี้ด้าแบบนี่ปงโป้งสุกอ่ะเจ็เปิดละแบบคือประดาบขอมบอยเลยนะแบบอะแบบคือประดาบของแซ่บทใช่ไหมนะเอ้จะรองชิมมะโรดโอเคมีจางมีเข้มพอดีเป๊ะๆนะครับค่อยแกงนะเดี๋ยวหาตักก่อนก็น่าเะ ปลาด่ากวนพี่น้องกินเดี๋ยวนี้บ่นะเขานะกินเดี๋ยวนี้อะไรจังูอิเบตอิเสียวมอนทำข้าวปุ้นเจ้าเดีทำโบตามึงกี่ยาล้มเลิกแล้วพ่อน้องเขาปลาดาเนาะอันนี้ข้าแบงเฮอิเบตอีได้พี่น้องจงไป้เฮอีเบตอิโจกมอนไหนไม่ทำ เว้ยนะว่ายเอาอันนี้มาแกงเบอร์ก็เราห้ามพี่น้องเอ้พ่อแกงบีมดได้จ้ะแกงบีมดแล้วก็อีกครึ่งนึงแล้วก็บมันกับซีวิดแบบวิดมือนึงแล้วก็เป็นแบบอันนั้นเลยนะกระป๋านะละน้ำมันโบ่งก็บีมีโบ่งจ๋งมีนจะโบ่งนี่น้ำมันกระป๋านะโอเคโอเคพี่น้องมากินข้าวไปนี่ โอ้ยพี่นองมากินแต่ตีล้างพี่ได้พี่น้องนี่เป็นแล้วแกงค่อยนะแต่ว่าอันนี้มันแห้งเนาะแห้งพอดมันเลยเบียร์แสบไปเลยแสบจะได้เลยแสบมนน้ำมันหมูป่าจะได้แสบในน้ำหมูป่าคุณดอหมดของมันแลอวก็ลุงผมก็จะกินคือแบบเบี้ยวไปเลยมันจะมันจะเมากินโซเออัไอมันอยู่ มามาพี่น้องกินข้าวอันนี้กับบิานได้เยอะเลยซ้ำพี่น้องเลยแบบข้าวเส้นนี่นะเยอะจ่มไว้พอกินด้ก็จะกินหมูก็อิ่มพร้อมก็เอิบเลยไม่เอาน้ำมากินต้อเอาน้ำมากินนะไม่เหมนละน้ำนะอ้บับตันกันมาน้ำ่ตู้เย็นนั่นน่้าจะไปเือกินนั่งลอย ขอไปจุมดทุกมันเป็นเบิงดูน้ำนี่ตัวเย็นค่านเรก็เพื่อไอเบียดไปนะไปแล้วก่อนคือร้านคือร้านเนี่ยรถอเลยคือเลยนะกำลังวัดให้แตงเช้าด้วยช่วยด้วยว่าเข้าหมูกกอบอย่างนี้เอม็มอีเข้าหมูกกอบนึกถึงเพื่อนปิ๊ปปิ๊ปเออฮาร์ดนะเอ้าเข้าเข้าดีมีเข้ามีอะไรเอ้าเป็นยังไง เขาแย่ดิชิมก่อนอันนี้ละเนวเพิ่มน้ำหนักมีเอ็นเล้าเล้าคุณยายได้นหมมาได้คุณข้าวมาพิมพขึ้นมาโค้มาิดอยู่

หมูก่อนมือปืนอันนี้รูดเนาะเขาไปใกล้ๆรูทบ้าหมูก็ดะกินนหมูก็เลี้ยงตุ้ยข้ายกระโขดตโตกินข้าวกินน้ำก็ที่เราแบบนี้นะครับประมาณนี้นะที่หน้าเพราะข้างในก็สบายดี